คอนวันสุดท้ายณประเทศเกาหลีใต้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะลิลลี่ล่าสุดนะคะในคอนเนี่ยมีคนเห็นศิลปินดังๆที่มาดู BLACKPINK ในวันนี้เยอะมากๆเลยค่ะอาทิเช่นมินนี่วง G-Idle สมาชิก Baby Monster น้องๆวง Treasure นายอนกับเจียโยจากวง ทไวซ์ นะคะ มินกยูและสมาชิกวง เซเว่นทีนค่ะ วงเลอเซอร์ฟิล์ม ไอรีนซึนกิจากวงเรเวลเวทนะคะ และเจโฮปจากวง บี ที เอส ค่ะ แม่เจ้าโวยติ่งตีกันแทบตายนะคะ แต่ศิลปินเนี่ย support กันสุดๆเลยนะคะ ในส่วนของนักแสดงที่สนิทกับลิซ่านะคะ อย่างพี่ลีซัวยอกก็มาด้วยค่ะ ใครไปวันนี้นะคะ โชคหลายชั้นสุดๆเลยค่ะ เจอคนดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดเปิดคอนของสี่สาวนะคะ ก็ยังคงเป็นชุดเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ในส่วนของโซโล่เดี่ยวของลิซ่านะคะ เปลี่ยนชุดนะคะทุกคน เมื่อวานนะคะมาในลุคเอลสาวสวยหวานหลุดออกมาจากเทพนิยายนะคะ ส่วนลุคในวันนี้นั้นก็คือแม่สาว rockstar all black เกาะอกหนังสีดำเสื้อขอบแขนยาวด้านใน see-through นะคะ กางเกงหนังขาสั้นแต่งด้วยเข็มขัดใหญ่นะคะ ปักด้วยหมุดและใส่ถุงน่องตะข่ายสีดำค่ะ ลิซ่านะคะยังคงใช้เพลง Rockstar แล้วก็ New Woman Remix ในการแสดงโชว์เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งมีแฟนคลับนะคะ ตาดีนะคะ ขณะที่ลิซ่านี่กำลังร้องเพลง New Woman Remix อยู่นะคะ ก็ถ่ายไปที่มินกยูค่ะกำลังเต้นเพลง New Woman เช่นกันค่ะ เพื่อนรักสุดๆเลยนะคะ ซึ่งลิซ่าเนี่ยเคยถ่าย Challenge Rockstar นะคะ ลง TikTok กับมินกยูด้วยนะคะ เก้าสิบเจ็ด ลายไม่เคยทิ้งกันค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนสนิทลิซ่าเนี่ยจากแก๊ง เก้าสิบเจ็ด ลายเนี่ยมากันหลายคนอยู่นะคะ มินนี่ มินกยู เจียโยนะคะ แล้วคนนั้นที่ไปตรวจงานแถวโซลเนี่ย มาดูคอนด้วยหรือเปล่านะ ก็แซวๆนะคะลิลลี่ เดี๋ยวรอชมความเคลื่อนไหวของลิซ่าแบบเกาะติดสถานการณ์ของลิซ่านะคะ คลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ จะคอยอัปเดตลิซ่าเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ